สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินเดินทางมาตามต่อตัวเลขของปู่เมืองฝางงวดที่สองนะครับงวดแรกเข้าไปแล้วนะครับที่มาติดตามก็คือศูนย์เจ็ดนะครับงวดนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับเข้าไปติดตาม ไปพร้อมๆกันเลยไปกันเลยครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาตามปู่เมืองฝางนะครับ เราบอกว่าหลังวันพระเนาะ หลังวันพระแปดค่ำ วันพระแปดค่ำผ่านมาแล้วพี่น้อง วันนี้เขามาตาม นมัสการครับหลวงปู่ ที่ตามหลวงปู่แล้วหลวงปู่ว่า สบาย ว่าเดือน
มาหาปูเด้มื้อนี้
ปู่ว่าให้มาหลังวันพระเนาะ
ปูเด้ ปูไปนั่งไหนปู นั่งไหนทางไหน
เป็นนะช่างเป็นนะโฮมพุ่นน่ะ
นั่งห่มดิ นี่นะ
อืม โคนใหญ่พุ่นอยู่
โอ้อยู่โพ้นพุ่น
ไฟใหญ่พุ่นในดงพุ่นเลิกๆพุ่น
โพ้นพุ่นก็มี
ทางไหนมีทางไหนมีหม่องค้างๆอยู่สิปู
โอ้ยไปพุ่นแล้ว
ใช่
ไปทางไหนก็ไปอยู่นี่ก็มาสินะ ไปทุกหม่องละ
อืมไปไหนละปูคือที่ฮ้อนเนี่ยละปู
นี่ก็เฮ็ดไว้มัน
เป็นตาห่อนบ่
คือที่ฮ้อนแท้โอ้พี่น้องเลยเขาไปไหนน้อยเนาะ
ไม่นี่ มันก็แอม
อันสามตัวปูตีเป็นตัวใดก็ครับ
เจ็ด เอียงก็แล้วว่า
เจ็ดห้าสี่บอกครับปู
เออเนี่ยในนิมิตตีไปจังซั่นล่ะ มันบ่เคยออกเกียรติสี่หานะมันเคยออกแต่เกียรติหาที่แต่มาตีในนิมิตสมัยสิบกว่าปีพุ่น เนี่ยทีนี้มันเคยมาเกียรติเกียรติหาที่
เจ็ดห้าสี่
อืม
ตัวเดียวบอกครับปูสามตัวเนี่ย ตี
เออมันก็มาเหมือนกันน่ะเลขมันมันสิมาชุดนี่มันบ่มาสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดมันก็สิมาตัวนี้ล่ะ เออมันมานำกันน่ะนะเลขในชุดเดี๋ยวเอาเต็มเต็มมันน่ะนะ เอาเต็มผู้ชายเต็มน้ำผู้ชายน้ำหาน้ำหกเอาน้ำพาเข้าไปนะเกีย ก็เล็กน้อย ธรรมดามันก็เป็น
สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
เออ ถ้าหลักมันแล้วถ้าเกี่ยวไปใส่เกี่ยวจะเจ็ดบ่เจ็ดไปใส่ก็ได้เอาหนึ่งไปใส่ก็ได้หนึ่งสี่ห้า
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าไปน้ำ
อืมหรือว่าหนึ่ง มันก็เป็นเจ็ดห้าสี่นะถ้าเกี่ยวหลักเจ็ดถ้าเอาหลักหนึ่งกับหนึ่งนะหนึ่งสี่เจ็ดมันบ่ เอาหลัก เมื่อมันที่ออกตัวหนึ่งมันความที่ออกหาศูนย์นี่แหละเลข
ปูนี่มักน่าใจในมักหาศูนย์อยู่บ่ครับ
อืมเลขเลขตัวนี้มัน
เอาหาศูนย์ตัวนี้เลย
มันไม่ค่อยเปลี่ยนไป
เอาหาศูนย์ตัวนั้นเนาะ
ครับเอาหาศูนย์ตัวเดียวไปเลย
อืมเลขตัวนี้มันบ่ค่อยหนีไปใส่ มันวนอยู่เนี่ยห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
เออหนึ่งสี่เจ็ด
หนอนมันไตออกขาเต้แม่เป็นหู
อืมนอน นอนใต้ออกขา
อืมออกไปน้ำหูขาเนี่ยมันหนอนมันหลาย หนอนก็จะเป็นหนึ่งตัวมันจะเป็นหาหนึ่ง หาศูนย์แม่งตัวเป็นหูเป็นกวนเนาะ
ครับนั่นแหละแค่นี้แหละ
เลขตัวหนึ่งมันเป็นเลขกลางว่ามันสองตัวเลย อ่าศูนย์หาหนึ่ง
นอนกันหนึ่ง
อืม หาศูนย์
หาศูนย์ตัวเก้าเลย
อืม หาศูนย์
ประจำมันมาวนตัวเก่าอยู่เลขหาศูนย์มันยังอยู่ มันศูนย์เจ็ดมันออกไปแล้วมันก็เหลือหาศูนย์นี่แหละ
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นเลข เจ็ดหาศูนย์หรอหวดมื้อหนึ่งก็ได้ มันมันสิมามันมาออกน้ำหลังเลขอยู่เนี่ยเลขสามตัว
อืม สามตัว
เออมันเป็นจังซั่นมันสิมาออกเจ็ดหาศูนย์นี่บ่ตัวปล่อยไปข้างหนึ่ง
ตัวไปบ้านน่ะเนาะ
เออหมู่นี่ก็สิเป็นสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเหมือนกันนะ
อืม
บางเทีมันก็บ่เนี่ยมันเป็นเลขตัวนี้สิเป็นเลขสามตัวเมื่อตัวนี้สิเป็นเลขสามตัวก็ได้มันเป็นนิมิตมาจังซี่แหละ
อืม
เมืองนี่มาจังซี่แบบนี้
ครับ ถ้าโค้งสุดท้าย ถ้าเรียกว่าเปลี่ยนก็ตัวเก่า
เออ
ก็จะอยู่ตัวเก่านะครับนะปู
อืมตัวเก่าน่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็สิมาหาปูคือเก่านั่นละใกล้ๆเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเนาะถ้าบ่เปลี่ยนก็เป็นตัวนี้แก พี่น้องก็คอยเบิ่ง เบิ่งอีกเทื่อนึง
คือเอาสรุป สรุปนะปูเนาะที่ปู
เออ
ตีความฝันว่าความฝันนี่มาน่ะก็คือ
หนึ่งเจ็ดสี่ห้ามันมีมีมีเลขสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดอ่ะบ่ได้เอาถ้าบ่สามตัวก็ตีเอาสามตัวเนี่ยถ้าตีเอาแค่สองตัวนี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
ใช่นี่
ถ้าเจียวไว้เลขสามตัวก็เอาหนึ่งไว้ใส่บ่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่หกตรงนี้นะ
หนึ่งสี่หก โอ้
สอนบอกเจ็ดห้าศูนย์นี่นะ
ครับ
มันก็มีเท่านี้แต่เลขถ้าว่าเอาสามตัวมันก็มีจะเอาเสียเหรียญสองตัวได้เลข ก็เหรียญไปยังเจ็ด ว่ามัน มันมาตองหวดก็มาให้แบบนี้แหละ ก็มาม่างปืนนี่แหละ
ครับ
ม่างปืนเจ็ดแปดมันสิแมนบ่มันมาม่างปืนม่างปืนออกมา
แปดหนึ่งแล้วครับ
อืมปืนบอกหนึ่งแล้วมาม่างม่างปืนม่างเอาผ่าดึงออกเป็นไฟมันมันเป็นด้ามเฮ็ดเป็นเอาผ่าเฮ็ดไปคือด้ามปืนปืนนี่เรียนน่ะแต่ว่าดึงผ่าออกมีแต่ผ่าไก่ก็เอาออกบ่แต่เป็นตุ๊กตาวะนี่
ครับ ท่านได้เขียนเขียนมาหนึ่งเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็สิว่าหลายตัวแล้วนี่ปู
เออหลายแล้ว
ครับ
อืมนี่เพราะว่ามันเป็น
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หก
เออแต่ว่าเลขสามตัวนี่
หนึ่งสี่เจ็ดนี่ก็สิหลายตัวแล้วครับผม
อันนี้มันเป็นตีเข้าไปสามตัวถ้าเล่นสองตัวมันก็สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
แค่นี้
อืม
โอ้อ๋อ
ไปตีไปเป็นสามตัวไปซื้อฉันตัวนั้นถ้าเลขมันก็มีเท่านี้แหละมาสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเอาเท่านี้ก็พอนะ
ครับห้าศูนย์
มันเลขตัวนี้มันมาออกมาน้ำหลังอยู่ตลอดอยู่พุ่มนี่
อืม
เลขที่ให้ไป
ที่ปูให้ไปนั่นงวดก้อนเจ็ดห้าศูนย์
เออเจ็ดห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
มันเป็นเลขนั่นอยู่อันนี้ นี่ขาดไปเลยเด้นี่
อืม
บ่ได้ตีว่าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์อย่างเงี้ยตีไปเจ็ดห้าศูนย์ขาดไปเลยบ่ได้มาตัวนั้นบ่ขาดเด้ตัวนั้นมันตัวเจ็ดห้าศูนย์ก็ยังว่าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์อยู่ตัวนี้เจ็ดห้าศูนย์นี่ขาดไปเลยบ่ได้มาเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์อย่างเงี้ยนี่คือว่าตีขาดไปเลยนะ
ครับ
มาสั่น เออตีเจ็ดห้าศูนย์เลยถ้ามีตัวเดียวสองตัวมันก็สิเป็นแค่ห้าศูนย์
แค่นี้
ห้าศูนย์นะ
ถ้าสี่ก็มีแต่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
อ่า สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนั่นน่ะ
ครับ
ก็ผ่าศูนย์นั่นน่ะ
กับห้าศูนย์
อืม ก็บ่แน่มันกับ มันมีทั้งบนทั้งล่างล่ะมันสิมาชุดพวกที่ห้าสี่หกที่เจ็ดบนหรือมันสิเป็นอยู่ล่างหรือมันสิเป็นพวกห้าศูนย์มันสิอยู่บนแต่เนี่ยมันมีทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันมันสับกัน
ครับ
เลยจับ จับตัวหลังมาได้ จับ เมื่อหลังมาใส่ว่าได้มันเป็น มัน น้ำกันนะ
เจ็ดห้าสี่
ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ
กับหนึ่งสี่เจ็ด
เออหนึ่งสี่ห้าถ้าเป็นเลขสามตัว
หนึ่งสี่ห้าเป็นเลขสามตัว
เออว่าว่าเออพ่อเอาสามตัว เอาเอาน้ำหมดอะคือว่าน้ำผู้ชายมันบ่
ครับ
ผู้ชายน้ำหาน้ำหกเอาน้ำข่อยก็เป็นสี่เจ็ดจังซี่ล่ะ อืมเลขมันจะเป็นสี่เจ็ดเลขตัวหนึ่งก็จะเป็นห้าศูนย์ถ้าเอาน้ำข่อยเด้เนี่ย
เอาห้าศูนย์นี่เอาย้ำวงกลมไปเลยห้าศูนย์นี่
เออ เอาว่าหมุนก็เป็นสามตัวน่ะ หมุนนั้นเป็นสามตัว
แต่ผู้ให้น้ำหนักไปที่ห้าศูนย์เนาะ
อืมห้าศูนย์น่ะ
ห้าศูนย์ อาจจะมาบนอาจจะมาล่าง สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
เลขห้าศูนย์มันตลบตลอดนะตลบหลัง มันเคยได้เลขห้าศูนย์นะนะเลขมันนี่มันที่เกี่ยวแก้กับพวกห้าศูนย์เนี่ยนะ มันนี่มันก็ฝันเห็นมันมันเจ้าของศูนย์เนี่ยมันเจ้าของตาย มันก็สิเป็นห้าศูนย์บ่
ครับ
ถ้ามันเป็นอยู่ในนอนลงๆมันก็สิเป็นสี่ห้าศูนย์มันบ่ถ้าอีตีมันบ่ มันไปทางท่านมันบ่นี่ เราอยู่โรงมาตีเอาปานนั้นเอาตีเอาแค่ห้าศูนย์นี่ก็พอนะเอาเลขสองตัว ไม่ได้ตีปานนั้น
ห้าศูนย์ก็พอ
เออ
เอาพี่น้องเอาบอกอะไรต้องเอาสำนีเนาะ
อืม
ตามที่เราว่านี่แหละเน้นไปเลยครับห้าศูนย์
เอา เอาพี่น้องก็ตามนั้นเด้อครับเด้อ
ศูนย์พี่น้องตีไปหลายหลาย
ก็ให้เบิ่งเทียเดียวเท่านั้นเนาะเพราะว่าแอดก็จะ มันคำแล้วเนาะ ตัวเลขก็ประมาณนั้นแต่
หนึ่งสี่เจ็ด
จะมีใกล้ๆมืออีกเทื่อนึงนะครับแอดมินจะมาตามอีกเทื่อนึงเพราะว่าเลขของหลวงปู่นี่ จังหวัดที่แล้วนะครับจังหวัดที่แล้วมามาเที่ยวแรกนะครับหลวงปู่ให้ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ห้าเนาะครับตอนตอนมาตอนนั้น แบบนี้ หลวงปู่บอกว่าตัวเลขมันอาจจะเคลื่อนใกล้ๆมือออกแอดมินมามือหลังอีก ตัวเลขบ่ได้เปลี่ยนเนาะครับงวดที่แล้วปู่บ่ได้เปลี่ยน เจ็ดศูนย์ห้านะครับพอมารอบสุดท้ายพอมารอบสุดท้ายหลวงปู่ให้ตัวเก่านะครับแต่มีมีศูนย์เพิ่มขึ้นมาก็คือศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับงวดนี้ก็มาก็ได้ตามนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวให้พี่น้อง เอาไปวิเคราะห์พิจารณาก่อนเนาะครับถ้าจังใดใกล้ๆมือนะครับใกล้ๆมือ แบบงวดว่างหันเนาะครับแอดมินจะมาใหม่อีกเทื่อนึงว่าตัวเลขของหลวงปู่เปลี่ยนบ่หรือว่าบ่เปลี่ยนจังใดก็ จะเป็นตัวเก่าที่ได้ในมือนี้หรือว่าจะ มีเปลี่ยนแปลงบ่จังใดก็รอเบิ่งอีก ในในคลิปต่อไปนะครับน่าจะเป็นประมาณวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ น่าจะเป็นประมาณที่ยี่สิบเก้า สามสิบแอดมินก็จะเดินทางมาใหม่อีกเทื่อนึงปู่เมืองฝางนะครับนี่ครับเป็นอยู่วัดป่านี่นะครับเนาะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับ ไลฟ์สดนี้ก็ ขอยุติไปเพียงแค่นี้เนาะครับจังใดก็เข้าไปกดติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับปู่เมืองฝางงวดแรกเข้าตรงศูนย์เจ็ด งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับที่เรามาติดตามนะครับตัวเลขได้ตามนั้นนะครับ อ่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทางช่อง YouTube บ่าวอีสานทิดแก่นหรือว่าทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ